ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผม Prateep บางพลัด นะฮะ วันนี้จะมาทำการซ่อม เมนบอร์ดนะฮะ ของเครื่อง LCD ยี่ห้อ TCL นะฮะ อาการเสียมีอยู่ว่าเปิดเครื่องปุ๊บ backlight ไม่ติดนะฮะ มาดูการทำงานฮะ ขั้นตอนการทำงานของLCD ทั่วๆไปนะฮะ รุ่นนี้เมื่อเราเสียบปลั๊กปุ๊บ ไฟชุดแรก 3.3 โวลต์ก็ส่งเข้ามานะฮะ เพื่อจะมาเลี้ยง CPU นะฮะ หรือ <coughs> one chip เมื่อองค์ประกอบ CPU ครบก็จะมีไฟคำสั่งประมาณ 3.2 โวลต์ออกไปเป็น power on นะ PS on นะ เพื่อจะไป on ให้ไฟชุดที่ 2 รุ่นนี้ใช้ 24 โวลต์ส่งกลับมาอีกทีนะฮะไฟ 24 โวลต์จะแยกมาเลี้ยงผ่าน regulate ให้ต่ำลงมาเลี้ยงภาคเสียงนะผ่าน regulate เหลือ 12 โวลต์ขึ้นไปเลี้ยงเนี่ยแผง T-con นะอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปผ่าน regulate นะให้เหลือประมาณ 5 โวลต์แล้วมาเลี้ยง IC เนี่ยฮะ 117D เนี่ยฮะปัญหาหลักก็คือ IC ตัวนี้นะฮะเป็น regulate นะไม่ใช่ IC เป็น regulate นะฮะมีไฟเข้าประมาณ 5 โวลต์แต่ไฟออกเนี่ยต่ำนะฮะปกติต้อง 3.3 โวลต์นะเป็นไฟชุดที่ 2 นะฮะเมื่อไฟออกต่ำนะออกได้ประมาณ 1 ออกมาแค่ 1.4 ประมาณเนี้ย CPU นะจะมีวงจรเอ็กซเรย์ตรวจจับ ถ้าเกิดแรงไฟชุดที่ 2 เนี่ยออกต่ำนะก็จะส่งหรือดึงให้ CPU รับรู้ ก็จะหยุดการปล่อยไฟคำสั่ง BL on นะฮะอาการนี้เสียคือไฟคำสั่ง BL on ไม่ออก เมื่อไฟคำสั่ง BL on หรือ on inverter ไม่จ่ายออก ก็จะทำให้ภาคแผง IP board ภาค inverter ไม่ทำงาน แสงหลอด backlight ก็ไม่ติดนะ ดูอาการเสียนะดูหลอด LED หน้าเครื่องนะฮะนี่ฮะหลอด LED หน้าเครื่องจะติดสีเขียวค้างตลอดนะ แสดงว่ามีไฟคำสั่ง PS on แล้ว แต่ไฟคำสั่ง BL on ไม่เกิดนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องดูนะเปิดเครื่องเห็นไหมฮะหลอดจะติดเขียวค้างใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปวัดไฟดูนะ ดูนะไฟ มีไฟเข้า 5 โวลต์นะ 5.4 นะ ดูทางออก เนี่ยทางออกแค่ 1.37 ไฟชุดที่ 2 จุดนี้ต่ำนะฮะ จึงไม่มีไปเลี้ยง CPU 2 นะ CPU รับรู้ก็จะหยุดไฟคำสั่ง BL on ไฟคำสั่ง BL on คือขานี้นะฮะ ดูนะ เนี่ยตกเป็นศูนย์เลยฮะ ขานี้คือ PS on เนี่ย PS on มีนะ 3.1 แต่เนี่ย BLU on เนี่ย BL on เนี่ยเป็นศูนย์นะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ regulate ดีหรือเสียก็ได้ นะฮะ หรือมีการโหลด นะ มีการรับไฟทางออกเนี่ยโหลดให้ต่ำลงก็ได้ เราอยากรู้ว่า มีการดึงไฟทางออกไหม หรือว่า regulate เสีย ทำการวัดโอห์มนะ ผมใช้มิเตอร์เข็มนะ วัดโอห์มทางออกดูว่า มี IC ดึง ไฟทางออกให้ต่ำลงไหม ปกติต้อง 3.3 ดูนะ ผม zero กันนะ ผมวัดเทียบกับกาวนะฮะ กาวเย็นแท่นเครื่องนะฮะ ขึ้นหนึ่งครั้งนะฮะ สลับสาย เห็นไหม อย่างนี้ ไม่น่าจะช็อตนะฮะ เพราะว่าขึ้นไม่ สุดนะฮะ ขึ้น2ครั้งนะฮะ ไอ้ครั้งที่2ขึ้นน้อยนะฮะ อันนี้ครั้งแรกนะฮะ 5 โอห์ม สลับสาย เห็นไหม 30ผมจะทดสอบคือนำแรงไฟจากภายนอกมาป้อนแทนนะฮะ ดูนะ ผมใช้อะแดปเตอร์นะฮะ อะแดปเตอร์ปรับแรงไฟได้ 0 ถึง 30 โวลต์ ผมปรับไปที่ประมาณ 3.3 3.3 โวลต์นะฮะ ดูนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องดู ตอนนี้ป้อนเข้าไปแล้วนะ สั่นนิดนึง ตามไปวัดว่าไฟป้อนเข้าไป นี่ฮะ 3.37 ประมาณนี้นะ แล้วผมจะจิ้มที่ BL on ฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูนะ ว่าเครื่องติด มีเสียงไหม เปิดเครื่องดูนะฮะ ดูไฟ BL on ว่าจะเกิดไหม หลอด LED ติดเขียวแล้วก็แดงแล้วก็เขียวเห็นไหม BLU on เกิดแล้วฮะ
สวัสดีค่ะพี่กนิษฐ์
เสียงมีแสดงว่าปกตินะฮะพอดีมันยกไม่ได้เครื่องมันใหญ่นะ
มาหาพี่ปลาเหรอคะ
ไม่ได้มาที่นี่เหรอคะ
อย่างนี้คือปกติ
ไม่ได้มาค่ะมีอะไรเหรอคะ
แสดงว่า
แก้วหนีออกจากบ้านนะครับ
หนูแก้ว
ปลายทาง
ถ้ายังไงเดี๋ยวผม
ไม่ดึง
เล็กไปด้วย
แรงไฟ พูดง่ายคือ IC เสียเองนะฮะ
นะ
ถ้า
วันนี้มาถึงนี่ได้อะ
IC ต่างๆที่รับไฟทางออก
คิดถึงปลาเหรอคะ
3.3 เนี่ยมีปัญหาช็อต ถ้าเราป้อนไฟจากภายนอกมาแทนเนี่ยถ้า ยังไม่ติดแสดงว่า
หนูแก้วหนีออกจากบ้านนะคะ
หรือไฟตกเป็นศูนย์ที่เราป้อนแทนตรงนี้ตกเป็นศูนย์แสดงว่ามีการดึง
ยายเล็กเลยมาช่วยกันนิดตามหา นั่นสิคะ
นะฮะ อาการนี้
เรื่องแค่นี้ก็บอกกันไม่ได้
เสียแค่ regulate นะฮะ
รีบอะไรกันนักหนา
เสื่อมนะฮะ จึงทำให้ไฟออกแค่ 1.37 เองต่ำมาก วิธีซ่อมก็
ในนี้ออกจากบ้านเหรอครับ
มีหลายวิธีนะ
ผมพลาดเอง
ก็คือต้องหาแรงไฟจากภายนอกมาป้อนแทนนะฮะ
มันไม่ใช่ความผิดคุณหรอกครับ
หรือ
แก้วอยู่ไหน
เล็กคิดว่ายายแก้วจะบอกว่ามีจริง
จะหาแผงเก่าแกะ IC
ยายแก้วไม่ได้มาที่นี่จริงเหรอคะ
regulate
อ๋อไม่มีจริงๆเลยค่ะ
3.3 มาแทนก็ได้ หรือหา IC regulate เบอร์อะไรก็ได้ที่ไฟเข้าแล้วก็มีไฟออก 3.3 หา regulate 3.3 แอมป์สัก 2 แอมป์นะฮะ รู้สึกว่าตัวนี้ใหญ่นะสัก 2 แอมป์นะ หรืออีกทางหนึ่งผมจะหาวงจร DC to DC นะฮะนี่ วงจร DC to DC คือ step down นะฮะ ไฟเข้ามากแล้วออกน้อยคือมีการปรับตรงนี้นะฮะ ปรับ VR ตรงนี้นะฮะ สามารถปรับให้ไฟทางออก ต่ำๆได้นะฮะ ผมจะวัดไฟไอ้ DC to DC ที่ผมจะมาแทนดูนะฮะ
แก้วบ้างเลย
นี่ฮะ ผมต่อไว้แล้วคือ แต่ยังไม่ได้เชื่อมเข้าไปนะ มีไฟทางออก DC to DC 3.32 เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ย เอาแผง เนี้ยมาต่อแทนนะฮะ ส่วนอันนี้ผมเอาออกก่อนนะ เพราะผมทดสอบเอาไฟจากอะแดปเตอร์ข้างนอกมาทดสอบดูก่อน
หนูแก้ว
โอเค ปิดก่อนนะ เอาไฟจากอะแดปเตอร์ออกก่อน เนี่ยผมจะเอาวงจร DC to DC มาแทน ต่อเข้าไปแทนเลยนะไม่ต้อง ถอด IC ออกนะต่อเข้าไปแทน ทางออกเลย ดูซิว่าจะเครื่องจะติดไหม ดูหลอด LED นะตอนปกติจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงแล้วก็เขียวแล้วก็มีเสียง เปิดนะฮะ เขียว แดงเขียว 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 แล้วเขียวนิ่งนะอันนี้คือปกตินะฮะตอนแรกคือเขียวตลอดไม่มีแดงนะฮะ สาเหตุที่เขียวแดงเขียวแดงคือ CPU มันตรวจเช็คว่าไฟแต่ชุดโอเคหรือเปล่านะฮะ
แต่เรื่องของความรักอะ มันบังคับกันไม่ได้อะเนาะ
ถ้าโอเคปุ๊บก็ on เขียวตลอด
เฮ้ย แล้วเธอทำยังไงต่ออะ
ผมจะตามไปวัด
ฉันไม่รู้อะ
ไฟอีกทีนะไฟ regulate
แต่เธออย่าเพิ่งบอกใครได้ไหมว่าเจอฉัน
ได้ 3.32 ที่ผมป้อนเนี่ยวงจร DC to DC ป้อนแทน
แม้แต่พี่วินเหรอ
ดูไฟ BL on ฮะ
ทำไมอะ ฉันอยากคิดอะไรเงียบๆคนเดียวสักพักอะ
4.56 เหมือนเดิม สังเกตอีกอย่างนึงคือ IC regulate นะฮะ ตัวนี้นะฮะกับตัวนี้นะก็คือเบอร์เดียวกันนะฮะ ถ้าไฟทางเข้าน้อยไฟทางออกก็น้อยตามนะดูนี่ไฟทางเข้าตัวนี้ดูนะทางเข้าตัวนี้
ส่งรูปคุณแก้วให้สายของเราทั้งหมดเจอตัวเมื่อไหร่รายงานผมทันที
ไฟเข้าฝั่งนี้ฮะ 2.8 ฮะไฟทางออก
แต่ผมอยากจะชดเชย
1.2 นะฮะ
ที่ทำให้คุณแก้ว
ส่วน regulate ที่เสียเนี่ยฮะ ไฟเข้า
ได้เลยครับ ถ้าหมวดรู้จักแก้วมากกว่านี้
5.3 ทางออก
เรื่องนี้คงไม่เกิดหรอก
3.3 คือไอ้
พยายามแก้ไข
regulate เนี่ยมันไม่ฟิตตายตัวนะฮะบางครั้ง เบอร์เดียวกันนะฮะแต่ไฟทางเข้ามาก
หมวดอยู่เฉยๆนะ
ไฟทางเอาก็ต้องมากตามนะ
แก้ว แก้วจะยิ่งหนีอีก
บางครั้งเราจะงงว่าเอ้ยทำไม regulate เบอร์เดียวกันทำไมไฟทางออกไม่เท่ากัน
เองเอาตัวเองไม่รอดเลย
นะ
หมวดครับคุณวินครับ
โอเคนะถ้าเพื่อนช่างเจออาการแบบนี้ซ่อมเมนบอร์ด
มันไม่จริง
ทำตามเลยนะฮะ
จะมาไปแล้วว่าเรื่องไปหมด
โอเคนะผม Prateep บางพลัดนะฮะครับสวัสดีครับ
นี่มันเรื่องอะไร